ยาวยาวยาว <laughs> วิดีโอ
วิดีโอกะ อ๋อกะ
อ่าอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าสาวเจียงไฮ้เจ้าอำเภอพญาเม็งรายเด้อ
เด้อ กลัวเปิ้นบ่ฮู้ได้
กับน้องฮู้ อยู่สิงคโปร์เจ้ามาแอลก็
มาอยู่เหมือนแล้วกะ
มาอยู่เหมือนแล้วค่ะ
เออเนี่ยการเนี่ยลูก
ม่วนขนาดเจ้าอยู่สิงคโปร์เป็นสามสิบปีเจ้า
หนูอยากเอานาทีไปเนาะ
ม่วนม่วนในชีวิตดิ
เป็นจะได้พ่องเดี๋ยวนี้มีโควิดแล้วเป็นจะได้พ่อง
ลูกก็บ่มี
สิงคโปร์โอ้โรคโควิดนี่อ๋ออุบออกเจ้า ผู้ใจแต่ผู้เจ้าว่าป้องกันตัวล่ะไปไหนออกไปที่ไหนก็ใส่หน้ากากอย่างดีที่ว่าประเทศสิงคโปร์เปิ้นใส่หน้ากากเจ้ารัฐบาลเปิ้นว่าว่า
โอเคล่ะสิงคโปร์โอเคอยู่
จากหลังจากที่กักตัวอยู่บ้านกักตัวแล้วออกเวลาออกไปไหนต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเจ้าห้ามถอดเจ้า
จ้ะ
สิงคโปร์โอเค
จ้ะ
มันจะได้ปลอดภัยเจ้าสะอาดแล้วก็ปลอดภัยไปไหนต้องใส่เจล
อยู่เนาะ ยังได้ก็บ่อันตรายต่อบ้านเรากับต่อ
เจลล้างมือเจ้า สบายมากสิงคโปร์เยี่ยม
แล้วก็ไปเวลาไปแอวไปอย่างนี้เหรอต้องระวังตัวจะได้พ่อง
ประเทศอื่นนะ
แอวไปไปแอวไปที่ไหนก็ต้องระวังตัวเราต้องยืนห่างๆจากอ่าวัน วันมิเตอร์อ่าหนึ่งเมตร
เม็ด
ห่างห่างกันหนึ่งเมตรเจ้า
หนึ่งเม็ด ก็นั่งรถไฟหัวเข้าจี้กันเนาะ
<laughs> จะไปอย่างก็จ้างออกมาข้างนอกต้องยืนห่างกันหนึ่งเมตรแต่นั่งไหนก็ตั้งนะถ้านั่งในโต๊ะกินข้าวด้วยกันจากแต่ก่อนนั่งได้ห้าคนบัดเดี๋ยวนี้นั่งได้แปดคนเจ้า
นี่บวยที่ ซื้อได้บวยไทยไหม
อ๋อก็ดีดีมา
อ่า
หัว
จัดหนักเนาะผ่อนปรนมาจัดหนักแล้ว
ดีมาจัดนั่งเจ้าในสิงคโปร์นี่นะ
เขาเหม่งให้กิน
บอกว่า
แล้วเดี๋ยวนี้ได้ฉีดยาแล้วยัง
อะไร เอาอุทัยอะ
มาได้เด้อเจ้ามาถึงมาถึงรุ่นน้องแล้วเจ้าเปิดมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นเจ้าอยากจะฉีดมานานนะแต่ยังมาถึงเด้อเจ้า
อู มีคนอูเหรอ ใช่กลัว อันนั้นก็กับตัง อีบวยอีเจ้าเหม่งไหลเว้ยอ่ะ
แต่เปิดเปิดบางคนเขาได้ฉีดแล้วแต่บางคนนี่ค่ะคือว่าบางคนเขาทำงานอยู่เกี่ยวกับรัฐบาลมันจะได้ฉีดก่อนนะเจ้าเป็นพนักงานหรือว่าเป็นหมอเป็นอย่างนี้ไป
ข้ากล้วยมานะกล้วยมา อ่าไข่มักก้อนเลือดเดี๋ยวก็ถามแกพอก้อนเลือดมัน
ทำงานเกี่ยวกับบริการเนี่ยก็
เจ้าสาวก็
เจ้าเจ้า
ตอนผู้เข้าบวย
แต่ลูกบ่าวลูกบ่าวน้องแต่ได้ฉีดแล้วเจ้าลูกบ่าวน้องเป็นทหารอยู่เจ้าเปิดถึงไปฉีดก่อนเจ้าอ่าลูกบ่าวไปฉีดแล้วฉีดสองเข็ม
ไว้เบียร์พี
ไหน แก้วเดียวกันนะ
ปลอดภัยไร้กังวลค่ะสบายมาก
บ่มีอย่างเนาะไม่มีอะไรเนาะ
อ่า
สุขภาพแข็งแร
แข็งแรงนี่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 
ง แล้วเป็นจะได้รัฐบาลบ่ดูแลก่อช่วงโควิดน่ะได้
เดี๋ยวหมูใช้อะไรบิน
เจ้ารัฐบาลเปิ่นดูแลดีเจ้ารัฐบาลสิงคโปร์ดูแลดีเจ้าโอ้เปิ่นเปิ่นฮื้อค่าของชีพดีเนาะ
ตังค์ได้ได้ตังค์อย่างกันก็
อ่าอ่าดังบางคนก็ทำงานได้เงินเดือนน้อยเปิ่นก็ช่วยเจ้ารัฐบาลเปิ่นช่วยเพราะเปิ่นควบคุมได้เนาะประเทศสิงคโปร์มันเป็นประเทศน้อยเจ้าจะว่าน้อยก็บ่น้อยนะเจ้ามันก็โอเคนะมันเป็นเป็นประเทศที่
มันหู้กี่คนน่ะ
perfect เจ้ามีอะหยังก็มีหมดมีทั้งบอลมีทั้งสปาสเปซ
ทันสมัย
แต่ มันทันสมัยกว่าจากแต่ก่อนเยอะเลยเจ้าอ่าแล้วรัฐบาลเปิ่นช่วยดูแลเจ้าอ่าคนที่อ่าทำงานเงินเดือนเยอะเงินเดือนน้อยนี่เปิ่นก็ช่วยอ่าคนที่บ่ได้อาการคนเฒ่าคนแก่เปิ่นก็ช่วยเจ้าเปิ่นช่วยดีมากเลยเจ้ารัฐบาลเปิ่นบ่เปิ่นเปิ่นบ่บ่ละเจ้าเปิ่นดูแลประชาชนดีมากค่ะ
บักก่อนให้เต้า เยอะ
อ่า เจ้า
ดีนะก็อยู่ปลอดภัยเนาะ
เจ้าอยู่ปลอดภัยเจ้า
เออขโมยขโจรนี่บ่ต้องกลัวเนาะ
เมื่อกระโจนบ่ต้องกลัวเจ้าสะอาดปลอดภัยเจ้าสิงคโปร์
อืมไปไปไหนกลางค่ำกลาง
เจ้า
ที่บ้านกี่โมงก็ได้อ่ะ
คืนนี่ก็บ่ต้องกลัวเนาะ
เจ้า ปิกบ้านกี่โมงก็ได้สิงคโปร์บ่จำกัดเวลาเจ้าจะออกไปตั้งนอกตั้งฝั่งจะไปกินหยังก็ได้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ้า
อืม
แต่ที่ว่าอ่าถ้าเป็นในผับในบาร์หรือหมอนงหมอหมอนวดอย่างนี้เปิ้น เปิ้นมีจำกัดเวลาเจ้า
อืม
หมอนวดเปิ้นเปิ้นนวดถึงกี่โมงสิบโมงอะล่ะล่ะอ่าหมอนวดหรือว่าในผับในบาร์อย่างนี้เจ้าอืมร้านนวดหรือว่าแอลในผับในบาร์เปิ้นจะให้เปิดถึง
เราว่าบทเสียงรอ
ถึงอ่ากลางคืนสี่ทุ่มปิดเลยเจ้าอ่าเปิ้นบ่ฮื้อเลยกันนั่นเจ้า
อ๋อ อืม
ถ้าเลยก็ผิดกฎหมายเจ้าเปิ้นจับเปิ้นก็ปรับทันทีเลยเจ้าบ่เหมือนบ้านเฮาเนาะ
เราอ่ะ
แต่ประเทศไทยเจ้าก็บ่ฮู้เนาะอ่าแต่สิงคโปร์มันจะเป็นอย่างนี้
อืม ประเทศประเทศไทยก็คงจะเหมือนกันอ่าประมาณนั้นน่ะ
อะไรตัว
อืมประมาณนั้นเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นประมาณนั้นน่ะเนาะ
เวลา
แก่หลายตัวอ่ะ
อืม
ใช่ละ
แต่สิงคโปร์นี่เพิ่นก็คุมได้เจ้าอ่า
อ่ะ ใส่ใจ
ถ้าประชาชนบ่ฟังกำนี่ก็เพิ่นก็บ่ช่วยนะเจ้าเพิ่นก็
อืม
อ่าเพราะเพิ่นก็ช่วยมาจัดหนักสิงคโปร์เนาะรัฐบาลสิงคโปร์เพิ่นช่วย
ใช่ละ ช่วยช่วยช่วย
ช่วยดีขนาดเจ้า
คนคนมาทำงานก็ได้ตังค์
คนที่บ่ทำงานก็ได้ตังค์เอาคนคนเฒ่าคนแก่อยู่เฉยๆก็ได้สตังค์เจ้า
อืม นั่นละ
คนมาใจยังไทยอ่ะมันต้องเข้าองเข้าแอปอีกอ่ะเนาะ
เจ้าเพิ่นเพิ่น <laughs> อู้บ่ได้
อ่าอ่านิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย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 
นิดหน่อย ตอดนิดหน่อย
เจ้าโอเคเจ้า
จ้าขอบคุณมากน้อง
คุณค่ะเจ้าคุณค่ะน้องได้เจ้า
อ่า น้องได้คนสวย
เจ้าคุณได้จากหายเจ้า
จังไฮ สวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะพี่ดาวอ่า สวัสดีค่ะ
蒙啊，你你杯。